prabuddharoobpachampeechaloo เป็นปางโปรดพุทธมารดา คือเรื่องมีอยู่ว่าในพรรษาที่เจ็ดหลังจากที่ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ ซึ่งเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นครั้งเดียวของพระพุทธเจ้า เพื่อทำลายความถือดีของพวกอัญญเดียรถีย์ พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาซึ่งบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดุสิต ในการแสดงธรรมครั้งนั้นพิเศษกว่าครั้งไหนๆ เพราะทรงใช้เวลาแสดงถึงสามเดือนติดต่อกันโดยไม่ได้หยุดพัก และพระธรรมที่ยกขึ้นแสดงนั้นก็คือพระอภิธรรม ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาที่แสดงในครั้งนี้ครั้งเดียว ที่แสดงในครั้งนี้ครั้งเดียวก็คือพระอภิธรรม แสดงว่าแสดงอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นับเป็นบทพระธรรมเทศนาที่ยาวและยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงมาตลอด สี่สิบห้า พรรษา การที่ยกพระธรรมเทศนาที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ขึ้นแสดงก็เพื่อให้สมกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธมารดานั่นเอง ครั้นแสดงธรรมจบลง สันดุสิตเทพบุตร ก็คือเป็นอดีตของพุทธมารดานะ ที่มาบรรจุมามาจุติอยู่ที่นี่ก็ได้เป็นสันดุสิตเทพบุตร ในบรรดาก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอริยบุคคลชั้น เรียกว่าชั้นอนาคามี ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าจะได้เป็นพระอรหันต์ในที่สุด พระอรหันต์แล้วก็ในไม่ช้าก็จะทรงเข้าสู่ปรินิพพาน สู่พระนิพพาน ในในการทำมารดาที่ไม่มีธรรมะให้มีธรรมะ ก็ทำมารดาผู้ที่มีกิเลสให้สิ้นกิเลส ท่านถือว่าเป็นการตอบแทนคุณมารดาได้หมดสิ้น